งามจริงเกินกว่าหญิงแดนใด เห็นใจบ้างไหม ตามวัยที่พี่ตรวจมา หากอยู่คู่
งามหนึ่งไม่มีสอง รับรองใครเห็นเป็นต้องอายอาภัสราหรือว่า
กันนั่น แหละนะ ถึงพี่จะเป็นคนจนตากแดดตากฝนก็สุขใจล้นเป็นคน
ได้มานั่ง รับฟังพระคุณเจ้าเจริญพุทธมนต์ในช่วงเช้า ครับเดี๋ยวเราจะได้ร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะครับวันนี้นั้นโต๊ะจีนของเราก็มาจากสุชาติโภชนา ครับ บริการจัดโต๊ะจีนนะครับ พร้อมบริการโต๊ะจีนราคาย่อมเยา
ไม่ได้เรียกเราธรรมดา พระอาจารย์นะครับ ที่ได้ได้มาจากโคราชแล้วก็ พระที่มาจากนนทบุรีนะครับเมื่อเป็นฆราวาสเมื่อมาอยู่กัน ก็ได้ได้มาอนุเคราะห์นะครับแล้วก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเชิญเจ้าภาพมาจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธพระ ธรรมพระสงฆ์นะครับ
โอ้ยโอ้ยจุดเทียนทู โอ้กระโปงเรียกก็ ไม่เป็นไรเอาอ้อยก็จุดได้
เดี๋ยวพระท่านมีกิจนิมนต์ด้วย
ลองไปจุดเทียนชนวนให้เอา
แล้วแต่เจ้าภาพครับ จุดธูปเทียนครับ ที่หน้าพระพุทธนะครับ ไม่ได้เร่งนะครับรีบหน่อย
เช็คเอาของ เออลุงเลยจะได้นี่ไม่เช็ค
เพราะว่าช่วงเช้านี้รู้สึกว่าพระคุณเจ้านั้น ยังติดภารกิจอยู่นะครับ
มาแล้ว
ครับสำหรับ ญาติพี่น้องท่านใดนะครับที่อยากจะร่วมกันตักบาตรนะครับก็ขอเชิญ
เรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ถั่วแม่โรยหน้าขนมจีนไหมน้ำยาไหม
ไม่
ก็เห็นป้าอ้อยบอกว่าไว้โรยตอนเช้าไง
เชิญยามาได้
โอ้ยพล่าแกเป็นนิดหน่อยเยอะ
เยอะก็ไม่เป็น ไม่เป็นไรแล้ว
มีก็ช่วยแล้วมีก็ช่วยงาม ใหญ่จ้ะ เขียนจากปาก
มีกระดาษทิชชู่ น้ำพริกปลาหวานค่ะ
เดี๋ยวจะได้เช็ดอีกได้เช็ด
เอาไว้ตรงไหนคะ
มาทางนี้
พริกปลาหวานน่ะ เอาไว้ไหน เดี๋ยวจะหาของเช็ด มันจะต้องมีพาพระพุทธอีกไง
อันนี้พระพุทธเอาถ้วยอันทำนี่อีกถ้วยนึงให้ค่ะ พระพุทธ
ก็ไปกันเลย
พี่ใหญ่ผักอันนี้
หาไม่เจอ
ระวังเออ
นู่น จีตะการจีใหญ่
ผลไม้นะ
นู้นทางนู้น
แล้วฉันออกไปเอาเกิบก่อน
นะ
ไม่ไม่กิน อืมไว้ที่ไหน
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณี
วัตถุ ภุมมาจ โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคาฉามิธัมมังสรณังคาฉามิสังฆังสรณังคาฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคาฉามิทุติยมปิ คาฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคาฉา มิ อัตถวีสัญจตวาทสัญจะสหั สทายโยจายกาเมสุกามสุขาริกานุโยโคหิโนกัมโมปุถุชนิโนอนาริโยอนาถสังหิโตโยจายังอัตติรมัฏฐานุโยโคทุโคอนาริโยอนาถสังหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกลณียานกลณีอุปสัมมายะอภิญญายสัมพุทธยนิพพานายสังวาตติกตมาตสาภิกขเว นวินาสเมตุยังตุนิมิตังอวมังคลังจโยจามนาปุสกุณาสสะโตปาปะกะโหตุสุปินังอกันตาสังขานุภาเวนวินาสเม ตุ ตุปาปตา จนิตุกาพยาปตาจนิพายาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตา ตา จามิหิสัมปทังบุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทาตุสัพพะสัพพะติเสติยาคา ตัมมติหาตสุทารุณันตัง ทิโยจนะปะทังกุลิมาลวันตังอิเทปิสังกตมโนทิตวามุนินโทตันเตนะสาภวะตุเตชยมังคลานิกาตวานกาตมุทลังอิวกาปินิยาติจายทุตวัจนัง สันเตนะโสมเวทินาทิตวามุนินโทตันเตนะสาภวตุเต ยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุวาทาปิโลปิ ธรรมนัง ปัญญาปฏิปัจจริโตทิตวามุนินโททันเตตัสสะภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันตพุทธกังวิโพธัง พุทเทนะเทระพุทธเกนะธรรมาปยันโตอิโทปเทสวิธินาทิตวามุนินโทภวตุเตชยมังคลานิทุกาเทียนติพุทธเกนะสุทันทหาธรรมรามังวิสุทธิจุติมิ ยา นาวิธินาทิตวามุนินโททันเตนะสะภวตุเต พลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตคาทายโยวาจโนทินะทิเน เหตวานาเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอภิกมยนะโลสปัญโย นาโทหิตายาสัพพปานินาโมเลตวาปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมัง นาสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันตัวโพธิยาโมเลสักยานัง โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสาปพุทธานัง ปัตโตปโมตติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตัง สุขโนสมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเต ปทากินานิกาตวานลพันตเท ปทากิเน ภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธา โสติภวตุเตภวตุสัพพมังคลังลา ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวตุเต
อ่า รู้สึกว่าไม้ไม้ ไม้พระป่าหมดหรือยังครับ หมดแล้วก็เสียบซ้อนก็ได้ครับ อ่าเสียบซ้อนได้เลยครับไม่เป็นไร หรือว่าจะชักออกแล้วก็เอาเอาไปให้คนใส่ก็ได้ ครับสำหรับพี่น้องท่านใดครับที่ยังไม่ได้ถือกุ้งพระป่าครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ยังไม่ใส่
เอาเอามาลุงบ้วนมาใส่ ลุงบ้วนมา ลุงแกมากับใคร
ยกมาเลยยก เรา พร้อมแล้วตั้งนะโมพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โยโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโต เยนะภะคะวตาธัมโม สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อนุตตรัง ปุญญาเขตัง โลกัสสะ อิมัง สุปะพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเทมะ อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ มันกันมันก็เป็นวง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โยโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโต เอนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยะตะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อนุตตรัง ปุญญาเขตัง โลกัสสะ อิมานิมยังพันเต จตุปัจจยานิ สังสกุลจิวรานิ สัปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยานิ
อืม
ไป โอเค ไอ้นักแล้วเนาะ เหรอ ก็ พร้อมแล้วก็ แจกข้าวน้ำยังครับ นิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณา ครับ พูดไม่ถูก เดี๋ยวตั้งใจกรวดน้ำรับพรก่อนนะ อ่าตั้งใจ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี อายุโกภวสาพิติโย วิวัช ตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตราย สุขีทีฆายุโกภวสาพิติโย วิวัช ตุสัพพะโรโค วินัสสตุมา ทานุภาเวนะปิตกาตยา เวนะจินะสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโร
พิธีการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เหลือแต่ โต๊ะจีนครับ
ตอนนี้บรรดาญาติพี่น้องครับนั่งที่โต๊ะนี่เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวพอคนเต็มแล้วก็อาหารเราจะได้ออกเลยนะครับ ซึ่งวันนี้นั้นทางด้านโต๊ะจีนของเราจัดมาจากทางภาคใต้นะครับ สุชาติโภชนานะครับ จำไว้แม่นนะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สี่ สาม หนึ่ง สี่ สอง สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ หก สี่ สาม ห้า หนึ่ง หก สี่ ติดภารกิจต่อเหมือนกันครับเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงเพลงสักสี่ห้าผลงานเพลงนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะขออนุญาตยุติใช้เสียงเพื่อจะได้ให้บรรดาญาติพี่น้องจะได้ พบปะพูดคุยกันนะครับเพราะว่าเราเปิดเสียงดังนั้นก็ อาจจะไปรบกวนนะครับ อาจจะ รับประทานอาหารกันไม่อร่อย
นี่ตาก็ไม่ดี
ช่วงนี้นะก็ให้ฟังเสียงเพลงนะครับสักสี่ห้าผลงานเพลงนะครับแล้วก็ทีมงานของเราก็จะขอยุติใช้เสียงแล้วก็ เก็บเครื่องเสียงอำลาญาติพี่น้องเลยนะครับ ไว้โอกาสหน้าไปพบกันใหม่นะครับวันนี้ก็ฟังเสียงเพลงกันเลยนะครับ
ให้แม่นั่ง ไม่ใช่นั่งจริงๆเลยวันนี้
ยายบอกว่านั่งพื้นไม่ชนะ
นั่งเลย
เฮ้ยอันนี้อร่อยมาก
เหมือนน้ำตกเลยอ่ะ
เขาเรียกยำหมู
คล้ายๆน้ำตก
ยำหมู น่ะพี่บอล มันเป็นอะไรนะ อ้วนเนี่ยกาแฟขวัญ ขึ้นบ้านใหม่คุณป้า
มอบป้อยหรือมอบลุงฟง
ป้าอ้อยก็อยู่
อะไรนี่ฟงเดินสวนลุงฟงกำขวดลุงฟงมือไม่ว่าง
ป้า จะไปมอบของขวัญมือไม่ว่างซะละ
เอาว่างแล้วหนีบหนีบอันนึง
ไปก่อน
เอามอบนี้ก่อนก็ได้แล้วก็เดี๋ยวไปให้
ปะทบปะทบคิวไม่ว่างซะละ
ป้า
ให้ ให้อ้อยน่ะ
มาดิลุงพ่องด้วยนั่นแหละ
เอ้ยนั่นแหละ ให้ลุงเดินอีกอะ
ป้า ยินดีด้วยนะคะ
เนี่ย
ขอให้อยู่เย็นเป็น
มอบพัดลมเนี่ยอยู่เย็นเลยเนี่ย พัดลมนี่อยู่เย็น
ความรวยความ ดีให้กลับไป
สาธุ
ให้ด้วยนะ
ลุงมาแล้ว
อ่ะลุงเฟื่อง
ให้คนให้คน
ให้อยู่เย็นเป็นสุขเหมือนพัดลมตัวนี้นะ
ครับผม
พัดลมมิตซูเนี่ย โรงงานผมทำเอง
ยิ่ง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 อยู่ไปยิ่งสาว
จริงเหรอ
อ่ะจริง
โอ้สาธุขอโทษขอบคุณค่ะ
ครับครับอยู่เย็นเป็นสุข
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ลมเย็นยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอบคุณมากครับ
สาธุ
แข็งแรง